ตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยสองคนบนรถ Tesla ครับ เราจะมา test ให้ฟังครับกับสาวสวยทั้งสองคนนี้ว่าเสียงในรถคันนี้เป็นยังไงครับ เนี่ยด้วย
เฮ้ยเสียงมันแบบดีเนาะ
เสียงดีนะ
ใช่
ดีมาก
คือเหมือนแบบมันนุ่มแล้วมันก็คือแยกประเภทดนตรีหรือเครื่อง
นุ่ม
เออเออ
เสียงออกมาได้อย่างชัดเจนมาก
ใช่
พอเราเปิดดังอ่ะมันไม่ไม่แสบหูอ่ะ
ๆใช่
ใช่ แบรนด์ Esatto นี่มัน high-end ยอดขายสูงสุดที่อิตาลี
อ๋อเนี่ยดูดิ มันแบบ
เสียงดีจริงนะ
นี่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบเปิดหนังดูหรืออะไรแบบน่าจะแบบเออเนาะเลิศอยู่เนาะ
เออ เป็นแบบว่าเหมือนดูในโรง
เออ
นี่ตรงนี้ด้านหน้านี่มีลำโพง center ด้วยนะ บนคอนโซลนี้หมดลำโพงสามตัวเลย
อ๋อจริงเห
เอ้าเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเวทีด้านหน้ามันกระจ่างมากเทียบกับลำโพงเดิมๆรถนี่เสียงคนละเรื่องเลย
รอ มันเปลี่ยนจากรถไฟฟ้าธรรมดาให้มันดูแบบล้ำขึ้นไปอีกอ่ะ
ครับ
ที่ว่ารถไฟฟ้ามันล้ำอยู่
ครับ
เออมันล้ำไปอีกอ่ะ
แล้วอะตอนนี้มันดูแบบว่า เออจริงไม่อยากลงจากรถแล้วถ้าสมมติว่าขับรถ
คือ จริง จริงก็คืออยากขับรถไกลๆได้เลยอ่ะ
ฟังเพลง
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ระหว่างการเดินทางเลยครับ
ค่ะแล้วลำโพงในรถคันนี้ค่ะมันติดลำโพงอ่างของอะไรบ้างคะเครื่องเสียงของอะไรบ้าง
คันนี้นะครับ เราใช้เป็นชุดลำโพงตรงรุ่นของ Esatto ครับ
อื
ติดตั้งเป็นชุดลำโพงแบบ
ม
plug and play เลยครับ เราติดเป็นชุดลำโพง full set เลยครับ ชุดหน้าจะเป็นลำโพงกลางแหลมของ
อืม
Esatto เข้าช่องเดิมครับ ขนาด สาม นิ้วและเสียงแหลม tweeter ครับ แล้วที่คอนโซลหน้านะครับ จะมีลำโพงทั้งหมด สาม ตัวรวม center ตรงกลางด้วยครับ แล้วที่สำคัญในส่วนที่ประตูครับ เป็น sub ใหญ่ขนาด แปด นิ้วครับ
ตรงประตูเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใส่เป็น sub แปด นิ้วเลย
หน้าหลังหรือว่าอย่างหน้าอย่างเดียว
ที่ประตูหน้าครับเป็นชุดลำโพงตรงรุ่นของเขา
อ๋อ
ยังไม่พอนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยยังมีตู้ sub ใหญ่ขนาด สิบ นิ้วซ่อนด้านหลังอีกตัวหนึ่งด้วย
แต่นี่คือไม่ได้มองออกว่าแบบเขาเจาะไปใส่
ฟังเพราะ
เนาะเนาะ
ตรงไหนเลยนะ
ข้อดีของลำโพงตรงรุ่นจะไม่หลุดประกันครับ ไม่มีการตัดแต่งสายไฟอะไรเลยครับ
อ๋อ
รถคันนี้ชุดเครื่องเสียงเท่าไหร่คะ
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ราคา
เองอ่ะ
จริงเหรอ
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ได้ทั้งคันได้ full set เลยเหรอ
ใช่
จะบอกว่าในงานมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนด้วย
ใช่พร้อมติดตั้งทั้งหมดเลย มันลดราคา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากแสนกว่าบาท เหลือ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วย
สำหรับใครที่อยากได้เครื่องเสียงดีๆแบบนี้ และโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ครับ ต้องมาที่งาน Motor Expo ที่บูธ Mirage เท่านั้นครับ